วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อยู่ใกล้ตัวเราทุกคน เป็นคนถามที่หลายคนอาจจะถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่าทำอย่างไรเราจึงจะพ้นทุกข์ โยมเอ๋ยความทุกข์เนี่ยมันก็เหมือนเงาของเรานั่นแหละนะ เกิดมาพร้อมกับเราเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทุกข์จากการทำงาน การใช้ชีวิต หรือแม้แต่คำพูดของคนอื่นที่ทำให้เราไม่สบายใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงให้คาถาที่วิเศษมากไว้บทหนึ่ง เป็นคาถาที่สั้นๆ ง่ายๆ แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง นั่นคือคำว่า ช่างมันคำว่าช่างมันในที่นี้ไม่ใช่การปล่อยปละละเลยนะโยม แต่เป็นการยอมรับความจริงตามที่มันเป็น ในทางธรรมท่านเรียกว่าขันติ คือความอดทนอดกลั้น แต่ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือการยอมรับความจริงว่า สิ่งนี้มันเป็นธรรมดาของโลก โยมลองนึกภาพตามนะ เวลาเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยังมีคนมานินทาว่าร้าย ใจเราก็อาจจะขุ่นมัวเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาใช้ ที่พระองค์ตรัสไว้ว่า นัตถิโลเกอนินทิโต ซึ่งแปลแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ คนที่ไม่ถูกนินทาเลย ไม่มีในโลก พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว ใจเราก็เบาลงได้นะโยม ใครจะว่าอะไรก็ช่างมันเถอะนะ เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว แล้วต้นตอของความทุกข์ที่แท้จริงมันมาจากไหนกันล่ะ มันก็มาจากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่น ว่าร่างกายนี้เป็นของเรา ตัวนี้คือเรา แต่ความจริงมันเป็นของเราไหมล่ะ ถ้ามันเป็นของเราจริง เราต้องสั่งมันได้สิ อย่าแก่ อย่าเจ็บ อย่าตาย แต่เราสั่งมันไม่ได้เลยสักอย่าง นี่แหละคือสัจธรรม เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า เราเกิดมาเพื่อจะแก่ เกิดมาเพื่อจะเจ็บ และท้ายที่สุดก็ต้องพลัดพรากจากทุกสิ่งไป คือความตาย เมื่อเรายอมรับหน้าที่ของการเกิดนี้ได้ ใจเราก็จะทุกข์น้อยลง เพราะเราเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วจะทำอย่างไรให้ใจเราค่อยๆ วางลงได้ล่ะ ก็เริ่มต้นง่าย ๆ ด้วยการให้ทานเป็นปกติ เพื่อลดความโลภในใจเรา ตามด้วยการมีเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง เมื่อใจเรามีเมตตา ศีลก็จะบริสุทธิ์ ความโกรธก็จะเบาบางลงไปเอง และสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือการพิจารณาความจริงของชีวิตอยู่เสมอ ว่าการเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์ และความตายเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราเห็นว่าการมีร่างกายนี้มันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ ใจเราก็จะเริ่มคลายความยึดมั่น ค่อยๆ วางลงทีละน้อย จนพบกับความสงบที่แท้จริง การพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะโยม มันคือการปรับมุมมอง ค่อยๆ ฝึก ค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละนิดนี่เอง